ไฮฮะวันนี้ว่างๆก็เลยมาเล่นอารามแดนฝึกฝนนะคุณสำหรับอารามแดนฝึกฝนอันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เฉพาะเล่นการ์ดนะคะอันนี้แอบท้าทายไปแล้วแหละยากเอาเรื่องอยู่คุณ <laughs> คือ ห้องแรกเดี๋ยว part นี้ก็จะเป็น part แรกจะแบ่งเป็น2ห้องเนาะคุณก็จะเป็นจู่โจมหนักหน่วงกับโจมตีต่อเนื่องนะคะอันนี้คือฝ่ายเราใช้ชาร์จโจมตีจะสร้างความเสียหายบวก1และเมื่อจบเอฟเฟกต์ฝ่ายเราจะจั่วการ์ด1ใบนะคะแล้วก็หลังจากฝ่ายเราเปลี่ยนตัวละครจะก่อให้เกิดลูกเต๋าชนิดเดียวกับตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายเรา1ลูกซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นมากสุด2ครั้งต่อ turn ทีนี้ชาร์จโจมตีใช้ตัวอะไรดีเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการจัด deck นะคะส่วนคลิปนี้คือกิจกรรมนี้ขออธิบายก่อนว่ามันเป็นกิจกรรมที่อยู่ตลอดทั้งช่วงอัปเดตในแต่ละช่วงเนาะคุณซึ่งมันจะอยู่ยาวนานมากแต่ตอนนี้เหลือ9วันแล้ว <laughs> แล้วเราเพิ่ง มาเล่นคุณเดี๋ยวคงจะค่อยๆทยอยกลับมาเล่นถ้ามีเวลาเหลือนะคะอันนี้มีเวลาเหลือ <laughs> ก็เลยมาเล่นนะคุณแต่มันอาจจะช้าไปนิดนึงนะคะในส่วนของการจัดเด็กตอนแรกเราคิดว่าจะใช้เป็นตัวละครที่มันสามารถ กระจายธาตุได้นะคะแต่ทีนี้การชาร์จโจมตีคืออะไร คุณต้องไปดูบางตัวจริงๆบางตัวอันเนี้ยมันต้องใช้ตัวฮิวด้วยเนาะคุณถ้าเป็นตัวละครที่โจมตีแล้วฮิวได้ก็จะค่อนข้างโอเคนะคะกดผิดเลยคุณ <laughs> อันนี้มาตัวละครที่มีฮิวได้คือที่นึกออกจริงๆนะคุณ <laughs> มีคุณนิวคนหนึ่งซึ่งเรารู้สึกเราก็เล่นคุณเขาไปแล้วนะใช่ไหมเล่นคุณเขา <laughs> เรียกแปลกๆอันนี้เนาะคุณแล้วก็มีสร้างความเสียหายทะลวงด้วยชาร์จโจมตี ชาร์จโจมตีทำยังไงชาร์จโจมตีก็คือ ถ้าเห็นชัดๆรู้สึกจะเป็นน้องคลีจะมีชาร์จโจมตีก็คือเป็นตัวละคร คุณเลือกตัวละครตัวแรกเนาะแล้วก็โจมตีไปก่อนเสร็จแล้วก็ไปเลือกตัวอื่นหรือว่าจะเลือกเราไม่โจมตีแล้วเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนกลับมาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นก็แนะนำว่า คุณนิวจริงๆก็ โจมตีปกติ ก็จะ มีรักษาคุณเขา ได้นะคะแต่ว่าอันนี้โจมตีปกติด้วย ถ้าถามว่าชาร์จโจมตีไหมคือคุณนิวเอามาใช้อ่ะค่อนข้างโอเคนะแต่ถ้าคุณไม่มีก็เป็นทีมเริ่มต้นก็ได้อยู่เช่นกันแต่ทีนี้ทีมเริ่มต้นเนี้ย แนะนำว่าเป็นตัวละครที่โจมตีจากนอกสนามมาด้วยก็จะดีมากนะคะจริงๆคุณเคยาใส่เข้าไปเหอะไม่เป็นไรหรอกแล้วก็คุณดีลุกจะใส่เข้าไปก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ <laughs> ชาร์จโจมตีคือเป็นการโจมตีปกตินะคุณคือคุณเปลี่ยนตัวแล้วก็ คือสมมุติตอนแรกเป็นตัวน้องซูใช่ไหมเสร็จแล้วคุณเปลี่ยนไปเป็นตัวคุณเคยะแล้วเปลี่ยนกลับมาที่น้องซูแล้วโจมตีปกติก็จะเป็นเรียกว่าเป็นการชาร์จโจมตีนะคะอีกอันนึง อยากได้เป็นตัวละครที่ช่วยผสมธาตุคุณฟิเชลมาก็ได้นะคะอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็ถ้าได้เป็นพวกแบบ สร้างความเสียหายบวก1 ด้วยอันนี้ก็ได้นะคะ <laughs> ได้ลูกเต๋าเพิ่มด้วยก็ค่อนข้างโอเคนะคุณมีเป็นพวกเปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆอย่างเวนตี้ก็ได้แล้วก็อีกอันนึงที่ค่อนข้างแนะนำคือแคทเธอรีนนะคุณแต่ว่าพื้นที่ในที่เราข้างกระดานลงสนามสำหรับห้องนี้มันจะมีพื้นที่ไม่พอเพราะฉะนั้นจัดสรรให้ดีนิดนึงนะคะเจแชมเบอร์อาจจะต้องใช้หรือตัวที่ใครไม่ได้เอาตัวฮิลไปก็เป็นอันที่ฮิลจัดจัดจ้านจ้านอันนี้มันไม่ใช่ฮิวนี่หว่าโทษ <laughs> อันที่ฮิวจัดจ้านไปบ้านโคโคมินี่อันนี้ซังโกโนมิยะอันนี้คุณเอาไปมันจะช่วยได้นะคะฮิวทั้งตี้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมันโจมตีแล้วแบบมันกัดกร่อนน่ะมันโดนทั้งตี้เนาะอันที่เป็นโล่นี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกคุณเอาอะไรที่มันฮิวได้อะตัวนอกสนามก็ได้ตัวในสนามก็ได้อะใส่ไปนะคะประมาณนี้นะเลือกเสร็จแล้วเราก็เข้าท้าทายกันไปเลยนะคุณมีการ์ดจั่ว ของที่อันนี้ตัวละครได้รับความเสียหาย-1อันนี้เปลี่ยนไปดีกว่านะคุณเทมาริไม่ต้องเอาหรอกน้อง <laughs> น้องไปก่อนนะอันนี้จั่วการ์ดได้เพิ่มก็โอเคนะคะเอามาก่อนคุณ โอ้ได้อันนี้ แต่ เดี๋ยวเราเลือกเป็นน้องซูมาก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้องซูเขา
力になれるように。
จริงๆโจมตีไปก่อนก็ได้ถ้าเกิดมีลูกเต๋าให้ <laughs> ไม่มีเลย ขออย่างน้อย คุณเคยะน่าจะได้โจมตีเป็นตัวหลักเนาะคุณอันนี้น้องซูไม่ต้องโจมตีเราเปลี่ยนเป็นคุณเคยะมาก่อนคุณ
用意はとっくにできてるぜ。
อันนี้ จะขึ้นนะคะคือเปลี่ยนตัวละครแล้วก็จะ ได้เรียกว่ายังไงอ่ะได้ นี้เราโจมตีคนนี้ไป
こいつはどうだ？
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนกลับมาที่น้องซูน้องซูจะได้ชาร์จโจมตีความเสียหาย+1อันนี้โดนกันตึงๆแน่นอน
力になれるように。
<laughs> คนนี้โดนระเบิดไปเนาะคุณมันคือความสามารถของตัวตรงนี้เนี่ยแหละคุณอันนี้โดนปลุกเร้าแล้วก็ กัดกร่อนคอเรชั่นนะคะเป็นความเสียหายทะลวงทุกตัวละครเนาะคุณสำหรับ นอกตัวละครนอกจากตัวละครนอกสนามที่ค่าพลังชีวิตไม่เกิน3หน่วยแล้ว หรือตัวละครฝ่ายเดียวกันทั้งหมดจะได้รับความเสียหายทะลวงนะคะตัวละครนอกสนามที่พลังชีวิตไม่เกิน3หน่วยอันนี้เราสามารถให้ทานอาหารไปได้ก็เดี๋ยวให้น้องซูทานไปก่อนนะคุณเคยะไว้ทีหลัง เสร็จแล้วก็อันนี้มี อันนี้เป็นโจมตีปกติมันไม่ใช่ชาร์จโจมตีอะดิ อยากได้ชาร์จโจมตีจริงๆลงทีนารีก็จะได้ชาร์จโจมตีนะ อันนี้ได้ไหม ไม่ถือว่านับเป็นชาร์จโจมตีอะดิอ๋อเมื่อกี้ได้นี่คุณสร้างความเสียหาย+1แล้วได้จั่วการ์ดเมื่อกี้ถือเป็นชาร์จโจมตีเดี๋ยวเราให้น้องซูเขายืนต่อไปนะคะอันนี้คือเขาแจ้งจบ turn ไปแล้วอะเราลงเทมาริก็ได้อะ <laughs> จะได้รอบหน้าจะได้มีอะไรให้บ้าง น้องสู้เขาอิ่มแล้วอ่ะงั้นลงอันนี้ให้คุณเคยะไปเพิ่มนะคะเขาจะได้ยืนได้แน่นๆหน่อย จะลงให้ฟิเชลด้วยเหมือนกันอันนี้มันจะได้รับคิวมานะคุณตอนนี้ทุกคนมัน เลือดเหลือมากกว่า3ก็เลย <laughs> โดนกัดกร่อนคอเรชั่นกันมานะคะ ขอธาตุลมน้ำแข็งเก็บไว้ด้วยเช่นกันเนาะคุณคือหลักๆคือห้องเนี้ยเขาจะสอนให้เรารู้จักการสลับตัวไปโจมตี <laughs> แต่ว่า โอ้โหเราก็จะโดนค่อนข้างหนักนะ นี่คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้นี้เห็นแอบเห็น5เดี๋ยวให้น้องซูกินไปก่อนนะคะน้องซูบอกหนูอืดมากเลยพี่
面白いものを探しに。
<laughs> ขอเดี๋ยวแปะมานะ ตัวนี้อีกอันนึงโอ้โหเขาเปลี่ยนไปแล้วไม่เป็นไร
こいつはどうだ？
เรายิงอันนี้ไปนะคะ อยาก skill ธาตุเนาะแต่ว่าต้องเปลี่ยนกลับไปก่อนคุณ เปลี่ยนกลับมาที่น้องซูก่อนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนแน่นอน เพราะฉะนั้นโอ้อันนี้ skill ธาตุก็ได้นะแต่ไม่อ่ะเราใช้อันนี้มันจะได้กระจายไป1แล้วมันจะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มอีก1อ้าวไม่ใช่ลูกเต๋าดีมันได้จั่ว แต่อย่างน้อยมันแบบบวกค่าความเสียหายเพิ่มนะคะอันนี้เราลงพลังงานเพิ่มไปละกันนะคุณแล้วก็ให้น้องซูยืนไปนั่นแหละนะ จริงๆมันควรจะมีฮิวมาบ้างอะไรบ้างนะ <laughs> อยากได้ฮิวหมู่การ์ดฮิวหมู่หน่อย เดี๋ยวคอเรชั่นมาเอา overload เปลี่ยนเฉย แต่ไม่เป็นไรมันฮิวขึ้นมาอยู่ อันนี้ พี่เคยะฮิวไหม <laughs> ได้ดีเดี๋ยวให้เคยะเป็นคนโจมตี <laughs> ชาร์จโจมตีได้ไหมล่ะ <laughs> พี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นฟิเชลบ้างฟิเชลจะไม่ได้เล่นนะคุณ น้องซูนี่ไม่รู้ว่ายืนไหวไหมเทมาริ นาย ไม่นะ เดี๋ยวให้คุณเคยะเขา skill อยากให้ skill ก่อนได้ไหมอะ skill ไม่ทันเราเปลี่ยนไปก่อนคุณ
あなたの運命はすでに我が手中の糸が絡み取った。
เดี๋ยวเคยะได้กินนะคะ <laughs> โอเคคนนี้มี correlation โอเคเลือกอันนี้มาก่อนค่ะ
答えなさい。
แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวคุณเคยะต้องได้กินคุณไม่งั้นคุณเขายืนไม่ไหวไม่งั้นไม่ได้ฮิว อันนี้เราดีนะเนี่ยมัน <laughs> ลูกเต๋าได้พอดีอะดิเปลี่ยนกลับมานะคะ
面白いものを探しに行こう。
คือเปลี่ยนมาแล้วจะได้ลูกเต๋าอันนี้มันเกิดขึ้น2ครั้งเนาะคุณ แล้วเราก็ จะเอาไปม่อนมาเปลี่ยน <laughs> จะเอาไปม่อนมาเปลี่ยนอ่ะ ไปม่อนลง ลงไปเลย ulti ไปนะคะ
風邪ひくなよ。
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวคุณ ไม่รู้น้องซูจะยืนไหวไหม น่าจะต้องเปลี่ยนตัวให้ฟิเชล ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ไปลง คือน้องซูยืนไม่ไหวแน่ ไปลงนี้ก่อนมา เราต้องมีการ์ดจั่วเพิ่มนิดนึงนะคุณ โอ้โห ไหนอาหารเราอะ <laughs> ไม่มีเลยเหรอ มีอันนี้ช่วยเปลี่ยนตัวได้นะคุณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้าเราจะใช้นะคะ เดี๋ยวน้องซูไม่โดนคอเรชั่นนะคุณ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร รอบหน้านี้เดี๋ยวน่าจะต้องมันถึงเนี่ย turn 4แล้ว turn สุดท้ายแล้วคุณ เราต้องรีบกำจัดเขานะคะ ขอน้ำแข็งได้ไหม <laughs> เอามาแล้วกัน เอามาก่อน ได้อยู่คุณ ได้อยู่ที่แปลว่า โอ้โห ulti ไม่ได้ใช้ไม่ได้เล่น แหม เอาไงดีเนี่ย น้องซู มาก่อนละกัน เพราะว่าน้อง จะให้น้องเขาช่วยกระจายธาตุซะหน่อย <laughs> โอ้โห เธอก็ 1,800 เองคุณ turn สุดท้ายแล้วด้วย น้องซู ใส่อันนี้แล้วน้องจะได้อันนี้ไหมอ่ะ ไม่แล้วคุณเราจะ อันนี้-3อันนี้เท่าไหร่ อันนี้-2เราไม่ต้องเราโจมตีปกติไปได้ไหม โจมตีปกติไปก่อน เราไม่ต้องใช้ลูกเต๋าเยอะเนาะคุณ อันติไม่ต้องใช้นะคะ จริงๆก็อยากใช้แหละ อันนี้เปลี่ยนมาแล้ว เดี๋ยวเขา เคยะช่วยนะคุณ ทีนี้เดี๋ยวมันเปลี่ยนอีกไหมอะ <laughs> เปลี่ยนไหม โอ้โห โดนเปลี่ยนอีกแน่เลย <laughs> น้องซูกลับไปอีกเปล่าอะ หลังจากใช้ skill เอาละ หลังจากใช้ skill อย่างเดียวใช่ไหม <laughs> ฉันโจมตีปกติได้ไหมโห ฟิเชล โจมตีอะไรขนาดนี้อ่ะ โอ้ อยากได้อันนี้ อันนี้ดีกว่าคุณกำจัดไปเลยพลังงานไม่พอ ไม่มีอะไรบวกพลังงานได้เลยเหรอ <laughs> อยากได้พลังงานมาก อันนี้ใช้ skill ธาตุจะก่อให้เกิดลูกเต๋า อ๋อ เขาแจ้งจบ turn แล้วนี่คุณ เราทำอะไรก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้น นี่คืออะไรอ่ะ ฝ่ายเราใช้ชาร์จโจมตี ได้ดีเราใช้อันนี้ไปก่อนคุณ ไป ใช้ skill แล้วให้มันเปลี่ยนไป เราจะไม่ต้องเสียลูกเต๋าในการเปลี่ยนเนาะ ทีนี้คุณเคยะก็จะบึ้มมาอันนี้เนาะคุณ เสร็จแล้วเราสามารถใช้อันนี้ได้ อ้าว มันแค่หนึ่งเองเหรอ งั้นเราใช้อันนี้คุณ
安全距離。
確認。
มีเหลือแค่นี้เหรอ ได้ถึงไหมอ่ะโอ้โหเปลี่ยนเป็นฟิเชลแต่ฉันไม่มีลูกเต๋าแล้วมันไม่ได้ <laughs> อยากชาร์จโจมตีกลับไปชาร์จโจมตีได้ไหมอะน้อง <laughs> คืออันนี้ก็หมดแล้วลูกเต๋าไม่ได้ ต้องเหลือคนเนี้ยแล้วเก็บตัวเนี้ยแล้วคุณ มาเราวัดดวงกันหน่อยว่าอันเนี้ยมันชาร์จไฟฟ้าแล้วเก็บได้ไหม โอ้โหเก็บไม่ได้ด้วย <laughs> เก็บไม่ได้ได้อยู่ 3,000 เอ๊ะเราต้องการกี่พันนะคุณ อ้าวเราต้องการ 3,000 นี่หว่าเรานึกว่าต้องการ 4,000 โอ้โห ฉันนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วห้องแรกนะ <laughs> ห้องแรกโทรมาแป๊บหนึ่งคุณ 3,000 นี่หว่านี่ไงเก็บได้แล้วโอ้โหตอนแรกเหลือได้แค่ 1,000 คะแนนมาเดี๋ยวไปห้องถัดไปนะคะโจมตีต่อเนื่องเนาะเราต้อง4 turn เหมือนกันนะคุณเราลืมบอกไปว่าห้องแรกมันก็4 turn อันนี้คือหลังจากฝ่ายเราใช้ skill จะสร้างความเสียหายบวก1อันเนี้ยมัน ก็จะซ้อนทับกันได้สูงสุด3บวก3แต่เมื่อสิ้นสุด turn จะลดลง1ขั้นแล้วเมื่อเราฝ่ายเราใช้ skill ที่เธอถูกใช้ไปแล้ว1ครั้งใน turn นี้จะใช้ลูกเต๋าน้อยลงแต่ถ้าใช้2ครั้งจะใช้ลูกเต๋าน้อยลงอีกอันนี้แนะนำว่าน้องซูมาค่ะ <laughs> แล้วก็ที่เหลือคือเป็นตัวละครอย่างเช่นฟิเชลหรือว่า คุณเคยะก็ได้แต่คุณเคยะนี่อาจจะต้องเรียกว่ายังไงอะต้อง ulti เนาะทีนี้เป็นตัวละครที่ติดธาตุได้จากนอกสนามอีกอันหนึ่งที่แนะนำก็คือเป็นซิงชิวนะคะซิงชิวนี่แต่ต้อง ulti แต่ ulti เขาเรียกว่ายังไงอะค่อนข้างโอเคเนาะอีกคนเซียงหลิงก็โอเคอยู่คุณคือเซียงหลิงที่สำคัญคือถ้าเขา ulti ปุ๊บใช่ปะแต่เขาใช้ลูกเต๋าเยอะคือช่าง ulti ปุ๊บ คุณโจมตีปกติแล้วมันจะติดธาตุคือน้องเขาจะโจมตีซ้ำให้อีกทีหนึ่งเลยเนาะของซิงชิวก็เช่นกันนะคะ คือติดสถานะแต่ตัวละครเราจะติดสถานะธาตุน้ำเนาะคุณฝ่ายเราใช้การโจมตีปกติจะ แต่อันนี้เขาให้ใช้ skill ไงเพราะฉะนั้น เอาเป็นตัวละครที่จริงๆโมนาก็ได้นะ <laughs> แต่โมนาคือเรียกว่ายังไงอ่ะ จะมีการเลือกได้เรื่องของการเปลี่ยนตัวมานะคะแต่ก็ยังคงแนะนำแบบเป็นตัวที่โจมตีจากนอกสนามหรือว่าแปะธาตุได้อย่างรวดเร็วน้องคุณน้องคลีก็ได้ <laughs> น้องคลีนี่ใช้บ่อยนะเนี่ย เซียงหลิงกัวป้าจะโจมตีแล้วไม่ติดธาตุในทันทีอันนี้จะ เป็นจุดที่ค่อนข้างไม่ค่อยโอเคของเขานิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเลือกเป็นน้องคลีไปนะคุณทีนี้อันนี้เอ้าเราได้โอ้โหเราได้กรอบแพลตินัมมาเลยเหรอ <laughs> เป็นของใครดี ของ ของอันนี้ละกันของออสไปนะคะ แล้วก็ของน้องคลีจะเลือกมาก็ได้เช่นกันเนาะคุณ ไม่ดีปัญหาอะไร อันนี้ตัวนี้ turn นี้คือแบบแนะนำเป็นการใช้ skill เพราะฉะนั้นก็คือ เป็นตัวที่เป็นตัวสื่อเวทนะคะ สามารถโจมตีปกติแล้วติดธาตุได้เลยก็โอเค หรือว่าเป็นโจมตี skill ก็ได้ อย่าลืมว่าพวกลูกเต๋าอะไรอย่างนี้เนาะต้องมีเพียงพอ ก็พยายามใช้ที่เป็น Jade Chamber ลงให้ได้นะคะ รวมถึงพวกของเรียกลูกเต๋า อันนี้เอามาด้วยก็จะโอเคมาก โอเค เลือก deck ได้แล้วก็เข้าท้าทายเนาะคุณ อันนี้ พลังงานเพิ่มขึ้นก็ค่อนข้างโอเค รานาเนี่ยไม่ได้ใช้เอาออกนะคุณ อันนี้เดี๋ยวเอาไว้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนลูกเต๋า อันนี้จริงๆเข้าต่อสู้แล้วได้รับการรักษาก็ค่อนข้างโอเค โอเค งั้นเก็บไว้ก่อนนะ Jade Chamber มาหุย Jade Chamber นี่ดีมากคุณ อันแรกสุดแนะนำว่าเป็นตัวที่แปะธาตุได้ แปะไปก่อนแล้วใช้ skill ธาตุแปะแปะแปะไปให้หมดเลยคุณ ห้องนี้แนะนำเป็นพวก คุณยืนตัวเดียวเนาะ มา ยืนตัวแรกอะ่ะ พยายามเลือกลูกเต๋าให้เป็นธาตุเดียวนะคะ ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าอันเนี้ยมันใช้ได้เยอะมาก <laughs> ใช้ได้เยอะมากคือเดี๋ยวเกิดลูกเต๋าน้อยลงเนี่ย เราลง Jade Chamber ไปก่อนเพราะเราไม่มีอะไรจะเสีย <laughs> เสร็จแล้วก็การฮิว ลงไปก่อนเลยคุณ แล้วเสร็จเราก็ลงน้องคลีไป ทีนี้พอน้องคลีให้น้องคลียืนไปตลอดกาลใน turn นี้ แล้วเดี๋ยวตอน turn สุดท้ายคุณค่อยเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่าลูกเต๋ามันจะลดลงเรื่อยๆ แต่คุณจำไว้ว่า เปลี่ยนลูกเต๋ามา <laughs> คุณจำไว้ว่าคือแบบเราต้องมีลูกเต๋าที่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวเขาน่าจะเปลี่ยนตัวละคร เสร็จแล้วพอเขาเปลี่ยนตัวละครเราก็ยังมีสิทธิ์โจมตีอีกหนึ่งครั้ง โจมตีไปค่ะ ระหว่างนี้พอเราโจมตีไปเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นใครเพิ่มเติมแล้วเนาะคุณ อันนี้คือ เดี๋ยวน้องคี turn หน้าน่าจะขีด เพราะฉะนั้นจบ turn ไปค่ะ <laughs> จบ turn ไป น้องคีไม่เป็นไรหรอก น้องคียังพอยืนไหว น้องมีฮิวด้วยคุณ วิมีเปลี่ยนอันนี้ แต่เราไม่ต้องการเปลี่ยนนะ มีไปม่อนมา คุณอย่าลืมว่าไปม่อนนี่ใช้ได้ค่อนข้างเยอะมาก โอเค น้องคลีใช้เท่านี้น่าจะพอนะ ไม่ต้องเปลี่ยนละคุณ น้องแบบ <laughs> น้องช่วยเราเยอะแล้วนะ อันนี้เราได้ชาร์จโจมตีนะคะ แต่เราจะเอาสิทธิ์ในการ นี่เราบอมบอมบัคคุดันไปก่อนหนึ่ง เราจะสิทธิ์ในการไม่ต้อง ulti ก็ได้คุณไม่เป็นไรค่ะ <laughs> เรื่องนี้นั้น โอเค เดี๋ยวคงต้อง ulti แล้วแหละ อ๋อ ไม่ต้องคุณ น้องยังยืนได้อยู่ เดี๋ยวน้องใช้ลูกเต๋า3 อันนี้ใช้2 เราแปะธาตุไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบถัดไป เสร็จแล้ว แล้วเหลือลูกเต๋าอีกหนึ่ง ลูกเต๋าอีกหนึ่ง ให้น้องคลี คือ อันเนี้ยไม่ได้ใช้นะคะ <laughs> น้องคลีเราขอโทษนะเธอหน้าคือน้องขีดหน่อยได้ไหม จริงๆเราใช้อันนี้ก็ได้นะเปลี่ยน skill ธาตุไปเลยยังไงลูกเต๋าก็เหลือลูกเต๋าที่เหลือเราก็จะไม่ได้ใช้ทำอะไรเพราะฉะนั้นไม่ใช่ skill ธาตุ ulti ค่ะ กด ulti ไปเลยเนาะคุณแล้วที่สำคัญคือยังไง turn หน้าน้องเขาก็จะ
もう、ひどいっしょ。
แบะไปอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญได้อันนี้ ตัวละครฝ่ายเราใช้ skill ได้ความเสียหายเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้น โอเคเดี๋ยว turn หน้าจะเป็นซูโคส หรือฟิเชลดี <laughs> อยากได้ฟิเชลนะ <laughs> เราเดี๋ยวเราลงฟิเชลมาก่อน ฟิเชลก่อน ฟิเชลเราซูโคสจะได้ไหมอ่ะ โอ้ยแต่ซูโคสเขาได้ไงเดี๋ยวเราเลือกซูโคสมา น้องคลีขิดแน่ๆ <laughs> นี่แบบเผื่อฉันเผื่อทางเลือกให้เธอแล้วนะบอมบอมบาคุดันกันมาไหม มาอันนี้มาเนาะคุณ อันนี้มันระเบิดมาเราซูโคสได้บึมบึมแน่นอนคุณมาบึมบึมแล้ว บึมบึมหนึ่งกระจายกันไปนะคะเปลี่ยนตัวละครเดี๋ยวเขาวนกลับไปที่เดิม อันนี้ดอกไม้น้องคลีจะยังทำงานอยู่อีกรอบไหม ไม่ทำงานทำงานได้ทำงานไม่รู้แต่ ฉันจะตีคุณไปตลอดอย่างนี้ไงล่ะคุณไม่ต้องเปลี่ยนนี่ดอกไม้มันไม่อันนี้เหรอ เอาแล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ skill เหรอหรือว่ายังไงฮึ <laughs> คือเมื่อกี้ฉันไม่ได้ใช้เหรอ อาหาร อันนี้แล้วกันนะเขาคงไม่สามารถทำอะไรเราได้อีกต่อไปละ โอเคเดี๋ยวเราได้เวลาอีก turn หนึ่งน่าจะน้องซูน่าจะยืนไหวนะคะ
王よ、
ตรงนี้หมดแล้ว
あなた様のために生贄を用意した。
เราเอาอันนี้มาตัวละครนอกสนามหรือเราจะให้น้องกิน อันนี้ละกันอะตัวละครนอกสนามได้รับฮิวเมื่อจบ turn นะคะ ไปหมดแล้ว เดี๋ยวให้รอบถัดไปเนี่ยน้องซูจะอ๋อแล้วอันนี้มา <laughs> อันนี้มามันฮิวได้ดีกว่าไงโถ่เอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรคุณ turn สุดท้ายแล้วเราแค่ต้องการ 3,000 คะแนนให้เพียงพอ เมื่อกี้ลูกเต่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมยังไงนะ
砂塵となれ。
<laughs> มันเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย โดนระเบิดเป็นไงล่ะระเบิดน้องคลีมันหายไปหมดแล้วนะคุณแต่ว่านี่แน่เปลี่ยนไปฮะ
黄金の眠りが
ได้ 3,000 แล้วคุณถึงเป้านะคะเพราะฉะนั้น
呼んでいる。
เราจะกระจายธาตุไปเรื่อยๆอันนี้น่าจะถึง 4,000 นะ เราไม่ต้องการอะไรเพิ่มแล้วเพราะฉะนั้น ต้องการแต่ลูกเต๋าไงล่ะเอาลูกเต๋าให้เรามาโหมันได้ตั้ง6เลยเหรอ อ๋อเพราะน้องได้เอฟเฟกต์ไอ้นี่ไงคุณ บวกการโจมตีซ้อนทับกันอยู่ ตอนนี้ยังขาดลูกเต๋าอีกหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวโคโคมิเผื่อได้ใช้ <laughs> จะใช้ทำอะไรโหคะแนนพุ่งไปขนาดนั้นแหละ
永遠のオアシス。
ไม่ได้ใช้แล้วนะคุณ ใช้โคโคมิไปหน่อยมา ลูกเต่ามันเหลือ ว่างมากเหรอเธอ <laughs> จบ turn พินบอกให้เราแพ้เธอนะ <laughs> วนารานานี่เธอมาทำไมตอนนี้วนารานาใช้เก็บลูกเต๋าคุณ เราปกติเราจะติดไว้ใน deck อยู่แล้วนะคะ โอ้โห อันนี้เก็บซะเต็มเลยนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ใช้แค่ตัวละครประมาณนี้ก็ได้คือตัว gen ใหม่จริงๆ คุณจะเล่นก็ได้เช่นกันนะคุณ แต่ว่าสำหรับเรานั้นอารามแดนฝึกฝนมาเป็นหน้านี้อีกแล้วเหรอ โอเค ประมาณนี้สำหรับเราคือแบบตัวพวกนั้นคือไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ก็เล่นตีมาบ้างแต่ไม่ค่อยได้ใช้นั่นแหละคุณ คลิปนี้มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งจะมาในเวลาอันสั้นนะคะ <laughs> อันสั้นเนี่ยแหละคุณ ใกล้ละแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคุณ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชม ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบาย สมัครสมาชิกมาได้นะคุณ ตอนนี้มี 2 point กันไป ให้ดู <laughs> ดูเพลินๆด้วยนะ ยาวๆ